ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาเฟ้นหานักสู้ตัวจริงนะครับกับศึกมวยรอบ Global House eight Women Tournament Championship นะครับผม ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ วันนี้เรามาระเบิดสังเวียนกับมวยคู่แรกนะครับ เป็นมวยหญิงในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับ เป็นการเปิดเกมกันระหว่างรถถังเมืองนนท์จากนนทบุรีนะครับ ระดับแชมป์ประเทศไทยเอาละฮะแชมป์ชนแชมป์แบบนี้ เจอแชมป์ขาโหดเหมือนกันครับ จากฝรั่งเศสผลจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นพร้อม ๆ กันนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอเข่าลอย หรือว่าศอกกลับนะครับแอนตาซินจะมอบเงินรางวัลให้ หมื่น บาทครับจระเข้ฟาดหางรับไปเต็มๆครับจากแอนตาซิน สามหมื่น บาทครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับผมเรายังมีรางวัล Fight of the Night คู่มวยเดือดนะครับ และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยม สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ Ladies and gentlemen, it is time for the first fight of tonight between Thailand and France. Let's all welcome Morgan Manfredi from France. At thirty-four years of age and with a record of forty-one fights and twenty-eight wins. นักชกคนนี้นะครับ รูปร่างแข็งแกร่งครับ เก๋าประสบการณ์ฝีมือดีครับคว้าแชมป์มาเพียบครับ และสำหรับคู่ชกของเธอในมุมแดงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขวัญข้าว พอเมืองเพชรจากนนทบุรี ขวัญข้าวนะครับอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นครับชกมาแล้ว สี่สิบสี่ ครั้งชนะมา สามสิบ ครั้งครับสำหรับนักชกคนนี้หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับ บู๊สู้ไม่ถอย แชมป์ประเทศไทย และสำหรับกรรมการบนเวทีครับได้แก่คุณสิริชัยอินเอียด
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด ศึก Muay Thai Super Champ ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คุณเชื้อชัยนิลการและผมมรุษคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
อ่ะได้เวลาความสนุกหน้าจอช่องแปดแล้วครับ มวยไทยไร้เกมการพนันครับ อยู่กับ Muay Thai Super Champ ครับ คู่แรกเป็นมวยรอบนะครับ อ่ะติดตามเลยครับ มวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านแบบครบวงจรนะครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณอ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับของ Global House หน้าจอมาแล้วครับ นักสู้จากโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีครับ อายุ สิบห้า ปีนะครับ นี่คือโฉมหน้าของขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ เจ้าของฉายารถถังเมืองนนท์ครับ ลูกศิษย์ของท่านผอ.ประวินแก้วดวงแสงครับจากราชมิตรนนทบุรี โอ้โหดีกรีนี่เยอะแยะมากมายครับคุณมารุตเดี๋ยวติดตามครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของช่องแปดเชื่อเหลือเกินว่าคู่นี้ถูกคู่ครับ
วันนี้ขวัญข้าวจะมาเจอกับนักมวยจากฝรั่งเศสนะครับมอร์แกนมันเฟรดี้ครับ วัย สามสิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับอยู่ในทีมงานของลูกย่าโมครับ แต่รับรองครับสนุกจริงๆครับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรนะครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ และอย่าลืมนะครับ แฟนๆสามารถร่วมสนุกทายผลการแข่งขันผ่านทาง Facebook Fanpage Global House นะครับแจกรางวัลพิเศษมากมายสัปดาห์นี้จากแบรนด์โครเซ่ของรางวัลมูลค่ารางวัลละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง สิบ รางวัลนะครับทายผลได้ถึงก่อนจบคู่ที่ หก และนอกจากนี้นะครับ Global House ยังมีแคมเปญพิเศษพบกับใช้ร้อยชิงล้านซีซั่นเก้าช็อปครบทุก เก้าร้อย บาทครับลุ้นรถยนต์ไฟฟ้า โอรากู๊ดแคทรุ่นท็อปถึง เก้า คัน และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับรวมมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทนะครับจับรางวัลทุก สาม เดือนและเมื่อเดือนและเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาก็แจกกันไปแล้ว สาม คันนะครับเหลืออีก หก คันให้ลุ้นกันครับ
อ่ะหน้าที่ของปอตุครับสิทธิชัยอินเอียดครับ นางสาวพรกมลทองเผือกครับขวัญข้าวพอเมืองเพชรวัยสิบห้าปีครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามครับแฟนๆครับนี่เป็นคู่แรกครับเปิดหัว ห้าสิบหกกิโลกรัมครับในมวยรอบ Global House ซ้ายมือนั้นเป็นคุณพ่อนะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของ ขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ น้ำเงินนั้นทีมงานของฝรั่งเศสครับ มอร์แกนทีมงานของลูกย่าโมครับ
ประเภทสายบุกสายบู๊อยู่เลยนะครับทางด้านของมอร์แกนมันเฟรดี้ครับวันนี้เจอกับขวัญข้าวนี้ถือว่าถูกคู่เลยครับต้องมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายถอยครับคุณเชื้อชายครับคู่นี้
อ่ะเดี๋ยวติดตามครับเป่าตุ๊กครับบนเวทีสับแล้ว อ่าครับมีแต่หน้าแข้งนะครับสังเวียนนี้ ดูกันการต่อสู้ครับในรูปแบบศิลปะมวยหญิงนะครับ ย่นย่อให้เหลือสามยกก็จริงครับเก้านาที เรามีการสวมมงคลสวมผ้าประเจียดสวมแองเกิลสวมยางกันฟันครับไหว้ครูมีปีกองนะครับ อ่าครับอนาคตอันใกล้ก็จะเป็นมวยประเภทสามมวยประเภทสี่ครับมวยลักษณะแบบนี้ ก็มวยเหมือนกันครับใส่นวมเต็มนี่เรียกมวยไทยได้นะครับ
ไฟนี้ทางด้านขวัญข้าวนี่บอกว่ารูปร่างดีนะครับ เมื่อวานนี้น้ำหนักต่ำกว่าพิกัดซะด้วยครับบ่งบอกถึงการฟิตซ้อมที่โอ้โหต้องบอกว่าแข็งแกร่งเลยเลยครับ แค่สีหน้าแววตามีความมุ่งมั่นนะครับนักมวยจากนนทบุรีครับขวัญข้าวโอ้โหแต่ว่าเจอแข้งของมอร์แกนเข้าไปครับ
ครับอย่าประมาทครับเรื่องหมัดมวย ไม่มีอะไรแน่นอนครับ เครื่องติดเร็วเลยครับทางด้านของรถถังหรือว่าขวัญข้าว รถถังเมืองนนท์ นักสู้ม สี่ครับนี่ชั้นม สี่นะครับ ได้ดีพอชกมวยอีกคนหนึ่งครับนี่ครับ โอ้โหแรกเลยครับนี่ครับความสนุกแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องบิ้วกันนานครับคุณมารุต
แม่เสียงแข้งเสียงหมัดกระทบเป้านี่โอ้เสียงดังฟังชัดนะครับ เสียงตุบตับตุบตับครับเกมเปิดเลยครับตั้งแต่ยกแรกนะครับ ทั้งขวัญข้าวแล้วก็มอร์แกนมันเฟรดี้ ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับขวัญข้าว แต่ต่อยหมัดสับล่างโอ้โหมาเป็นชุดนะครับหมัดของขวัญข้าวครับ
อ่ะสนุกแล้วครับ อย่างที่เรียนไว้ถูกคู่ครับ สายบูอยู่แล้วนะครับทั้งคู่ เอาครับต่างคนต่างมีเกียร์เดินหน้าครับ คนใดคนหนึ่งก็ต้องถอยนะครับถอยแบบมีชั้นมีเชิงนะครับถอยแล้วต้องออกอาวุธครับ อืมนี่ครับ
และคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากลุ้นรางวัลพิเศษนะครับไปทายผลมวยวันนี้ครับที่ Facebook Fanpage ของ Global House นะครับไปทายกันได้เลยครับ ดูสนุกแล้วก็ทายผลกันไปด้วยครับ รับรางวัลพิเศษลุ้นรางวัลกันครับ
เป่าตุกก็ห้ามสบายครับ ไม่ต้องหยุดชกหน่อยไม่มีนะครับที่นี่ครับ
โอ้โห
ดูครับดูแล้วไม่รำคาญตาครับสนุกครับดูครับ ว่ากันด้วยศาสตรามวยไทย ต่างคนต่างตะลุมบอลนะมา จิ้มหน้าไปเรื่อยครับหมัดของขวัญข้าวมอร์แกนก็มีขาหน้าขาหลังดีดไปนะครับ บล็อกบล็อกการ์ดไว้สูงๆเลยครับ ดูชาวต่างชาติเขาตั้งการ์ดครับทรงมวยนี่ ไม่มีเคอะเขินมีโต้เอาสับล่างไป
วันนี้เห็นอาวุธเป็นชุดของขวัญข้าวเลยครับทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับออกตลอดแต่ว่ามอร์แกนก็โต้เหมือนกันครับ ไม่มีย่อมเหมือนกันโอ้โหแข้งขวาครับหน้ามา
แม่สุดมันครับ ไม่แปลกครับทำไมเรตติ้งเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ อ้าวละครับพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับมา
กลับมาที่เดอะบาซาเธียเตอร์นะครับกับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ นี่เป็นคู่แรกนะครับเป็นมวยหญิงพิกัดห้าสิบหกกิโลกรัมครับยังยิ้มได้นะครับขวัญข้าวพอเมืองเพชร
อ่ะไปดูช็อตสวยๆทางช่องแปดครับ ซ้ายเบิกร่องขวากดลำตัวครับ ตบด้วยซ้ายไม่ไม่ถึงครับเติมด้วยขวาเต็มๆครับ มอร์แกนก็หันล่างนะครับ นี่ครับ คนหนึ่งเจาะล่างคนหนึ่งต่อยหน้าครับ เกมเปิดตั้งแต่วินาทีแรกครับ อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี หน้าจอช่องแปดครับสนุกสนานครับเกมแบบนี้ ดูแล้วสบายใจครับดูแล้วเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นมวยไทยนะครับ ดูครับต่างคนต่างโดนครับคุณมารุตครับ
วันนี้ดูแล้วขวัญข้าวนี่ต่อยแบบไม่เกรงนะครับไม่เหมือนกับไฟที่มันผ่านมา <laughs> มีเช็คเรตติ้งนะครับก่อนจะออกจากมุมนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดอยากลุ้นรางวัลพิเศษครับไปทายผลมวยวันนี้ครับที่
ก็
Facebook Fanpage ของ Global House กันได้เลยนะครับ
อ่ะเชื่อว่าน้องๆจากโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีนะครับ ก็คงจะเชียร์เพื่อนร่วมโรงเรียนแล้วครับ ขณะที่คนชาวต่างชาติ ก็คงจะเชียร์ มอร์แกนแล้วครับสนุกสนานครับ บนเวทีเต็มไปด้วยเกมการต่อสู้เดี๋ยวดูภาพสุดท้ายครับ ลุยแหลกแล้วเอาแหลกกันไปครับวัดเลย
โอ้โหไม่มีใครกลัวใครเลยครับขวัญข้าวก็ไม่กลัวครับมอร์แกนมันเฟรดี้ก็ไม่สนใจครับ โดนมาก็แลกคืนโดนมาก็แลกคืนครับ แต่ต่ำไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับไม่ตั้งใจ เดินหน้าเข้ามาครับขวัญข้าววันนี้ ต่อยดีจริงๆครับ เดินเข้ามาโอ้โหแข้งของมอร์แกนก็ยังมาเรื่อยๆครับหน้าตาแดงกลับไปหมดเลยครับมอร์แกนมันเฟรดี้ บริเวณใต้ตาซ้ายนี่เหมือนว่าจะมีรอยบวมปูดช้ำขึ้นมาแล้วครับ
ดูครับซ้ายหน้ากระแทกนี้ได้ผลนะครับ ซ้ายหน้าของขวัญข้าว มอร์แกนก็พยายามจะสวนนะครับ
โอ้โหหมัดแจ๊บแม่นจริงๆครับมอร์แกน ขวัญข้าวก็ไม่สนใจครับเดินเข้าไปโอ้โหโยกหลบหมัดสวย เติมเต็มเข้าไปครับ แม่อย่าหยุดนะครับมอร์แกนมันเฟรดี้ครับหยุดแล้วก็เจอแน่นอน โอ้โหหมัดขวาครับจ้วงไปเต็มๆยังไม่เป็นไรครับมอร์แกน
ยืนวัดกันเลยครับ ยืนขีดเส้นวงกลมเลยครับใครถอยหลังอ้าวดูดิ มอร์แกนก็ไม่มีกลัวแล้วครับ แม่สามสิบยังแจ๋วครับมา มาเลยครับ อาจจะดึงศอกกลับแม่ทำท่าจะหมุนครับ เบ้าตาซ้ายช้ำช้ำคล้ำคล้ำออกมาแล้วมอร์แกน
จังหวะยังขาดขาดเกินเกินนะครับมอร์แกนมันเฟรดี้ครับ ยิงหนึ่งสองไม่ถึงโอ้โหดูครับตอนนี้ครับขวัญข้าวนี่ออกอาวุธเป็นธรรมชาติจริงๆครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แม้แต่หมัดแย็บของมอร์แกนก็ถือว่าใช้ได้ครับ
โอ้โหหายใจกันทางไหนครับ นี่แหละครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาก็สนุกได้นะครับดูครับ ไม่ครับแลกกันเลยครับอย่างที่เรียนเอาไว้ ขีดเส้นวงกลมเหมือนต่อยกันในลานวัดเลยครับ วัดกันเลย อ้าว โอ้โหหนึ่งสองสามมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีโต้มีสวนครับคุณมารุตครับ
แม่มอร์แกนก็ไม่ยอมแพ้ครับนี่ครับหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหถีบเข้าไปเต็มหน้าของขวัญข้าวครับ สวยเลยครับลูกถีบของมอร์แกนมันเฟรดี้เริ่มจะคลายพิษสงมาแล้วครับสาวจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสก็ ยิมมวยไทยเยอะแยะมากมายอยู่แล้วสับขางัดศอกครับทางด้านของขวัญข้าวตั้งศอกอีกไป
หมัดโอเวอร์เฮดขวาครับยังเข้าไม่ถึงครับโอ้โหแข้งขวาดีครับ
อ้าวแล้วครับ ดีขึ้นมาเหมือนกันครับมอร์แกนยกนี้ วางแข้งได้สวยๆ ขณะที่ขวัญข้าวนั้นโอ้ยสายลุยอยู่แล้วเอาแลกกันดีครับ โอ้ยสุดเดือดนะครับเปิดหัวคู่แรกมวยรอบโกลบอลเฮาส์อ้าวครับพักหายใจหายคอก่อนครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ นี่เป็นคู่แรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแฟนมวยสามารถร่วมสนุกและทายผลการแข่งขันผ่านทาง Facebook Fanpage Global House นะครับแจกรางวัลพิเศษมากมายนะครับสัปดาห์นี้จากแบรนด์โคเซ่ครับของรางวัลมูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง สิบ รางวัลนะครับทายผลได้ถึงก่อนจบคู่ที่หกครับ
อ่ะดูภาพช้าไปด้วยนะครับ นี่ครับจังหวะกระแทกซ้ายหน้าวางแข้งต้นขาครับ นี่ครับมวยไทยต้องอย่างนี้ครับ สู้กันด้วยศาสตราอาวุธครับหมัดเท้าเข่าศอก วางแข้งไม่ถึงครับดอกนี้ของมอร์แกนโอ้โหขวาทิ่มเข้าไปครับ
เต็มหมัดเลยครับลูกนี้ครับเต็มสันหมัดเลยครับขวัญข้าวครับแต่ว่าก็โดนหมัดขวาของมอร์แกนโต้คืนแล้วเดี๋ยวดูลูกถีบของมอร์แกนนะครับ
สาดกันไปสาดกันมายังไงก็ต้องโดนครับโดนมากโดนน้อยครับ อือหือดูทำลายกระเซ็นเลยครับโอ้โห ขอบคุณตากล้องครับสุดยอดครับช็อตนี้ สวยงามพระรามแปดจริงๆครับ ภาพคมๆชัดๆช้าๆอ่ะกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับทางช่องแปดครับทุกวันที่เราเจอกันครับ มวยมันๆสนุกสนุกอย่างนี้บรรยากาศสดๆนะครับ อ่ะยกสุดท้ายแล้วครับ ลุยกันต่อครับ
อ่ะคุณผู้ชมชมมวยมันๆแล้วก็อย่าลืมลุ้นอย่าลืมเชียร์นะครับลุ้นรางวัลพิเศษไปทายผลมวยครับที่ Facebook Fanpage Global House กันได้เลยนะครับ จะได้ลุ้นกันสนุกยิ่งขึ้นแหมวันนี้มวยก็สนุกกันตั้งแต่คู่แรกเลยครับ เดินลุยเข้าไปเหมือนเดิมครับหนึ่ง สอง สามโอ้โหแต่ว่าทางด้านของมอร์แกนนี่ก็โต้เหมือนกันครับ ยกกาสูงๆคอยสวนครับในขณะที่ขวัญข้าวครับโอ้โหหมัดที่ออกแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องยั้งเลยครับ
ว่า โอ้โดนถีบอีกแล้วอ้าวแล้วครับต้องระวังนะครับ ถีบแบบนี้ถีบเข้ากระโดงคางถีบเข้าลิ้นปี่ น็อกได้เหมือนกัน แต่ว่ารถถังเมืองนนท์นี่แม่ เอาไม้หน้าสามฟาดยังไม่รู้จะสลบหรือเปล่าครับ อ่าครับมอร์แกนก็โต้ทุกเม็ดเหมือนกัน ใส่กันทุกดอกครับหงายศอกเข้าไป ศอกซ้ายหน้าของขวัญข้าว
แม่ลูกเตะของมอร์แกนนะครับไม่เตะเกินบริเวณเอวนะครับจะเตะไปบริเวณพับนอกนะครับเตะไปบริเวณโคนขา แม่แต่ว่าทางด้านของโอ้โหเสียหลักครับ รีบชาร์จเข้าไปครับแต่ว่ากรรมการแยกก่อน
โอ้โหดูครับ นี่ถ้าผู้บรรยายบรรยายตามอาวุธนี่สงสัยลมจะจับจับก่อนครับนี่แค่คู่แรกนะครับ เอาครับ นี่คือมวยรอบ Global House นะครับ สนุกจริงๆไม่ว่าจะชายหรือหญิงครับ จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับรสชาติ
โอ้อาวุธยกนี้นี่คู่ขี้สูสีกันจริงๆครับโอ้โหแตกแล้วครับได้เรื่องแล้วครับ
โอ้ย พี่หมอคณิต ขึ้นไปดูบาดแผลแล้วครับสันจมูกด้วยนะครับโอ้ยดูยังไงครับเอาครับยังไปต่อได้ครับ จับแล้วยังไม่ผิดรูปเลยครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาที
ไฟเขียวไปต่อครับตอนนี้ครับต้องดูครับว่าใครจะเร่งก่อนครับโอ้โหมีฟันศอกคืนนะครับมอร์แกน ทางด้านของมอร์แกนมันเฟรดี้ก็ไม่ยอมนะครับ
โอ้โหไม่ใช่เฉพาะมวยชายนะครับ มวยหญิงก็สายโหดเหมือนกันครับรายการนี้อ้าว ขอบคุณ เอฟ ซี ครั้งนึงครับหน้าจอช่องแปดไปทั่วโลกแล้วดูดูครับดูความโหดของขวัญข้าวนะครับ
โอ้โห
แม่เดินตำด้วยขวาเดินตำด้วยขวาครับ รถถังเมืองนนท์เอา มอร์แกนก็หัวใจสุดยอดเอาแลกศอกซ้ายเหมือนกัน กะจะเปิดบาดแผลเหมือนกันครับมอร์แกน
โอ้วันนี้ใช้หมัดได้ดีจริงๆครับทางด้านของขวัญข้าวครั้บ
โอ ยอมหัวใจจริงๆครับทั้งคู่น่ารักมากๆนะครับ นี่ครับเราลูกหลานคนไทยดูรายการนี้ต้องบอกว่าขอบคุณบรรพบุรุษมวยไทยเลยครับ
โอ้โหต่อยลำตัวครับหนึ่งสองครับทางด้านขวัญข้าวก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับในขณะที่มอร์แกนที่สู้อยู่แล้วครับ พยายามเดินหาช่องทางโอ้โหแข้งซ้ายครับสวยมอร์แกนมันเฟรดี้
โอ้โหสาวนักสู้จากเมืองฝรั่งเศส สุดยอดจริงๆครับ ต้องคารวะหัวใจเลยครับ นี่ทำไมออกกำลังกายในรูปแบบมวยไทยนี่แม่ ต้องบอกว่าอ้วนเสียทรงเสียศูนย์ไปแล้วนะครับนี่ครับ เพราะความรักมวยไทยครับมาเจอกันแบบนี้เอา ดีจริงๆครับน่ารักทั้งคู่แพ้ชนะไม่รู้ดูภาพสุดท้ายครับดูภาพสุดท้ายของขวัญข้าวนะครับ สุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหนี่แค่คู่แรกนะครับได้เลือดกันแล้วนะครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชรกับมอร์แกนมันเฟรดี้นะครับศึกมวยรอบ Global House ครับศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับมวยรอบ Global House นะครับ โอ้โหดูครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวจะประมวลภาพช้าๆสวยๆมันๆให้ดูครับ ขอบคุณทีมงานตัดต่อครับขอบคุณทีมงานช่องแปดมืออาชีพทุกคนไปดูภาพช้าครับ โอ้ช็อตไหนที่โดนศอกครับ กำปั้นนี่สาดไปสาดมาหน้าแหงนหน้าหงายทั้งคู่ครับ ดูนะครับเดี๋ยวดูครับ สาวไปสาวมาต่างคนต่างโดนครับนี่ลูกถีบนะครับ โดนไปหน้าแหงนหน้าหงายหลายดอกครับโอ้โหบาทาลูกพัก
เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับนี่ครับหมัดขวาโอ้โหเสียหลักนะครับทางด้านมอร์แกนครับ เดี๋ยวดูนะครับช่วงคลุกอะไรนี่แตกไปแล้วนะครับเจอพิษศอกของขวัญข้าวเข้าไปนะครับ
อ่าครับดูนะครับช็อตไหนครับน่าจะมุมนี้หรือเปล่า เดี๋ยวครับค่อยๆดูนะครับ โอ้ช็อตไหนก็มันทุกช็อตนะครับจากช่องแปดแลกกันดูครับนี่ เป่าตุ๊กครับเบรกให้พี่หมอคณิตดูบาดแผลครับ ดูบาดแผลเขย่าสันจมูกไปต่อได้ครับ ต้องชื่นชมจริงๆครับความเป็นนักสู้ของสาวฝรั่งเศสและดูภาพสุดท้ายครับนี่ครับ ไม่มีในกฎกติกาครับแต่นี่คือสปอร์ตเกินบนสังเวียนเลือด พบกับคุณกายครับเชิญครับ
คู่แรกก็ดูเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นเลือดกันตั้งแต่คู่แรกเลยครับเอาละฮะและหลังจาก สาม ยกเต็มๆนะครับ ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ กรรมการท่านแรกนะครับ คุณพงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับ ให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด กรรมการท่านที่สองครับ คุณสราวุธพรหมคงครับ ให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด และกรรมการท่านที่สามครับ คุณธนาชัยจำนงให้คะแนนฝ่ายชนะ ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด And your winner by unanimous decision goes to the red corner ขวัญข้าว พอเมืองเพชรครับ เอาละฮะสำหรับน้องขวัญข้าวนะครับ